สวัสดีครับ วันนี้ มาอัปเดต Gram ฟรีนะครับ ครับวิธี เล่นฟรีลุ้นฟรีเงินฟรีนะครับ ห้าร้อย Gram ก็พันดอลลาร์สามหมื่นกว่าๆนะครับ เราลุ้นพัน Gram ทุกวันจะลุ้นยากหน่อยครับ แต่ว่าอย่างอื่นมันก็ ไม่ยากเท่าไหร่ครับ เงินฟรีของฟรีนะครับ มันก็ต้องใช้เวลาใช้ความพยายามหน่อยนะครับ ก็ เริ่มต้นก็เข้า Sign up เลยครับสำหรับท่านที่ยังไม่มีบัญชีนะครับ กด Sign up เข้าไป สำหรับตัวนี้ไม่ให้ใช้นะครับ มันไม่แน่นอนครับ เพราะว่าผมเคยใช้สมัครกันเนี่ยแล้วผมโดนปิดไปหลายตัวแล้ว งาน เงินพอจะถอนได้ Facebook ปิดบัญชี ผมก็เข้าระบบไม่ได้นะครับ มันก็เสียหายเสียเงินไปหลายหลายบาทนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือบางตัวเราก็ต้องลงทุนนะครับ พอลงทุนจะถอนได้ Facebook ปิดบัญชี เราก็ไม่สามารถเข้าได้ พอเข้าได้ก็ต้องเป็น Facebook ตัวใหม่นะครับ เลยอดเงิน เยอะครับ ลงทุนแล้ว ไม่ทันได้ทุนคืน ไม่ทันได้ถอนเลยครับ ก็คือแม่ใช้ให้ใช้ Google ตัวนี้นะครับ มันอยู่กับเราแน่นอน ครับแต่ขออนุญาตล็อกอินครับ ล็อกอินเข้ามาแล้วครับ คือ ผมก็มีอยู่แล้วครับตอนนี้ ห้าร้อย กรัมนะครับ แต่ว่ามันยังถอนไม่ได้นะครับ เหตุอะไรเพราะถอนไม่ได้เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ อันดับแรกท่านที่สมัครเข้ามาใหม่ๆนะครับ ตกฟรีตรงนี้มันมีให้เรากดเป็นรายชั่วโมงนะครับ ประมาณสี่ห้าชั่วโมงนะครับ เราต้องกดนะครับ เพื่อ ลุ้นเงินเราละครับ กดคลิกเข้าไปเลยฮะนี่ฮะ นี่ ขออภัยครับ นี่ครับผมกดไปแล้ว ลืมกดให้ท่านดูนะครับดูเวลาตรงนี้นะครับ มันมีเวลาให้เรากดอยู่ ก็คือพอเวลาลงศูนย์ตรงนั้นปุ๊บเราก็สามารถที่กดตรงนี้ได้เลยครับ กดลงตรงนี้ลุ้น นะครับ มันมีตั้งแต่ หนึ่งพัน แกรม ร้อย แกรม สิบ แกรม หนึ่ง แกรม และ ศูนย์จุดหนึ่ง นะครับ ตอนนี้ราคาแกรมก็อยู่ที่ นี่นะครับ หนึ่งแกรมมา สองจุดสี่ นะครับ ตอนนี้ราคา สองจุดสี่ ตัวนี้มันคือขึ้นลงลงนะครับ หากท่านที่ว่าลงเอ่อเล่นสมัครเล่นกับผมมาแล้วนะครับ หรือมีบัญชีอยู่แล้วอ่ะ ก็คือถ้าบิตคอยราคามันร่วง ก็ให้ถอนด้วยบิตคอยนะครับ แต่ถ้าราคาบิตคอยเป็นสูง ให้ถอนด้วย PayPal Payeer หรือว่าอย่างอื่นนะครับ เพราะว่าถ้าบิตคอยเป็นสูง เราถอนไปแล้วมันก็ได้บิตคอยจำนวนน้อยครับ แต่ถ้าเราถอนด้วยบิตคอยราคาร่วง เราจะได้บิตคอยสูงขึ้น พอบิตคอยสูงขึ้น เราต้องรอเวลา ให้บิตคอยราคามันสูงแล้วถึงเทขายนะครับ เราก็จะได้กำไรเพิ่มขึ้นเป็นสองเท่าหรือสามเท่านะครับสำหรับตัวนี้ลอตเตอรี่นะครับ ก็คือเข้าไปลุ้นนะครับ แต่ก่อนที่เราจะลุ้นลอตเตอรี่เราก็ต้องมีมีเหรียญเหรียญ Gram นะครับ อยู่อยู่ในบัญชีของเราก่อน เพราะว่าราคาหนึ่ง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 ใบอะฮะ มันอยู่ที่หนึ่งจุดห้า Gram นะครับ เราก็กด buy ตรงนี้เลยครับ กดซื้อตรงนี้ได้เลย อย่างผมก็อันนี้รางวัลของเขาก็มีระดับที่จับได้หนึ่งถึงสิบก็ได้ ห้าพัน Gram นะครับ สิบเอ็ดถึงยี่สิบก็ได้ สามพัน Gram นะครับ ยี่สิบเอ็ดถึงสามสิบก็ หนึ่งพัน Gram นะครับ สามสิบเอ็ดถึงห้าสิบก็สองร้อยนะครับ ห้าสิบเอ็ดถึงหนึ่งร้อยก็ยี่สิบ Gram นะครับ ต่อหนึ่งหมายเลข อันนี้ที่ผมเคยเล่นเคยซื้อมานะครับ ไม่ถูกเลย ต่อไปนะครับ คือวิดีโอตัวนี้ ท่านต้องเข้าตรวจเช็คดูมันทุกวันนะครับ ถ้ามีวิดีโอแล้วท่านก็กดวิดีโอหนึ่งนาที มันก็เพิ่มจำนวนเข้ามานะครับ หรือท่านถ้าทำช่อง YouTube ก็ให้ใส่ลิงก์ YouTube ตรงนี้นะครับ ตรงนี้ก็ให้เขียนข้อความนะครับ แล้วก็กดส่งตรงนี้ได้เลย Smart Contract นี่ก็สำคัญนะครับ Smart Contract นี่สำคัญมากครับ เพราะว่ามันเป็นสัญญาการทำงานของเรา ต้องเข้ากดทุกเช้าครับ เจ็ดโมงเช้า ท่านก็สามารถที่เข้ากดได้เลย นี่ครับ ผมก็กดไปแล้ว นี่ฮะ นะฮะ ราคาก็อยู่ตรงนี้ กดปุ๊บมันก็เพิ่มให้เรานะครับ มันก็จะมีช่องสี่เหลี่ยม สีม่วงๆให้เรากด แล้วก็กด yes ไปเรื่อยๆนะครับ จนกว่าจะหมดมันทุกตัวนะครับนี่ฮะนี่นะครับ แล้วต่อไปก็คือ withdraw withdraw ก็คือตรงนี้ deposit ตรงนี้ไม่ต้องไปยุ่งมันนะครับ withdraw ก็กดเข้าไปครับ นะฮะ มันก็จะมีให้เรากดอยู่ตรงนี้ ให้เราเลือกนะครับ เราก็กด นะฮะ อย่างที่บอกครับ ถ้าบิตคอยราคาร่วง เราก็ถอนด้วยบิตคอยนะครับ มันสามารถกดด้วยที่บิตคอย Mastercard นะครับ Visa PayPal นะครับ PayPal ลิงก์สมัครก็อยู่ใต้คลิปนะครับ Payeer มีลิงก์สมัครอยู่ใต้คลิปนะครับ แต่ว่าผมว่าสมัครด้วย Payeer เนี่ย มันก็ดีนะครับ เพราะได้เป็นดอลลาร์ไว้ลงทุน และสามารถแล้วก็ Exchange แลกเปลี่ยนดอลลาร์เป็น Litecoin ครับ แล้วเราก็ส่งจาก Litecoin อ่ะเอามาเข้ามาใน เอามาขายใน คอนโดทีโฮโดทีเฮดได้ แล้วขายในสตางค์ปูได้ ขายใน Bitkub ได้นะครับ ผมก็ว่าดีอยู่ แต่ตัวนี้ผมไม่เคยใช้นะครับ American Express ไม่เคยใช้นะครับ Payoneer เนี่ย Payoneer เนี่ย Payoneer นะครับผมไม่เคยใช้นะครับ ก็คือสมมติว่าผมกดด้วย PayPal นะครับ เดี๋ยวผมกด PayPal เลยนะฮะ ผมก็ใส่อีเมลผมเลยฮะ เดี๋ยวผมกดถอนเลยเพราะมันถอนยังไม่ได้ครับ เดี๋ยวผมจะบอกว่าทำไมถึงถอนยังไม่ได้ ครบห้าร้อยกรัมแล้ว นี่ครับ ท่านต้องดูนะฮะ ต้องให้ตัวเคอร์เซอร์กระพริบเนี่ยต้องเสมอตัวหนังสือนะครับ เดี๋ยวผมจะลอง กดระยะห่างไปให้เป็นสีดำแล้วกด backspace ลงเข้ามา ถอนนะครับห้าร้อย ห้าร้อยนะครับ อ่าผมก็ลืมไป แม่เอ้ย นะครับ มันก็จะได้อยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อย ดอลลาร์นะครับ มันมีค่าฟรีตรงนี้นะครับเนี่ยค่าฟรีตรงนี้ สองเปอร์เซ็นต์ นะครับ ห้าร้อย กรัม ห้าร้อย กรัมนะ อ่า ดอลลาร์ อ่า ร้อยดอลลาร์ เราก็จะเสียเท่าไหร่ล่ะ สองเปอร์เซ็นต์ ร้อยดอลลาร์ เราก็จะเสียยี่สิบใช่ไหม ใช่ไหม หนึ่งพันดอลลาร์ เราต้องเสียสองร้อยดอลลาร์เลย ถูกไหมครับ ถูกไหม สองร้อยดอลลาร์ตรงนี้ ก็คือไอตัวที่ห้าร้อยกรัมตรงเนี้ยห้าร้อยกรัมตรงเนี้ย เขาจ่ายเข้าบัญชีให้เราตรงๆเต็มๆแล้วนะครับ เราต้องเล่นให้มันเกินห้าร้อยนะครับ เพื่อเอามาเป็นค่าฟรีตรงนี้ฮะค่าฟรี สองเปอร์เซ็นต์ ตรงเนี้ย เราต้องเล่นที่เท่าไหร่ล่ะ เสีย สองเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหม เราต้องมีถึงเอ่อ สองเปอร์เซ็นต์ในห้าร้อย Gram เราก็ต้องห้าหนึ่งห้าห้าสองสิบ เราก็ต้องเล่นให้ได้ห้าร้อยสิบ Gram ใช่ไหมห้าร้อยสิบ Gram นะครับ ถึงจะถอนได้นะครับห้าร้อยสิบ Gram ตัวเนี้ย เพราะตรงนี้คือ สองเปอร์เซ็นต์ ค่าฟรี สองเปอร์เซ็นต์ ไอ้ห้าร้อยตรงนี้มันต้องเข้าบัญชีเราเต็มๆ อีกสิบ Gram ตรงนี้ มันเป็นค่าฟรีตรงนี้นะฮะ แล้วเราก็กดถึงจะกดวิดาวตรงนี้ได้นะครับ ของผมยังไม่พอนะครับ ผมลองถอนแล้วลองกดถอนให้ท่านดูก็ได้นะครับ เนี่ยเขาบอกว่า not เงินของคุณไม่พอ จะแปลนะครับ ข้อผิดพลาดนะครับ เงินไม่เงินไม่เพียงพอนะครับ ก็คือว่าห้าร้อย Gram ก็ยังถอนไม่ได้นะครับ เนี่ยห้าร้อย Gram ยังถอนไม่ได้นะครับ ต้องเข้าใจนะ ต้องถอนที่ห้าร้อยสิบ Gram นะครับ เพราะห้าร้อย Gram มันเข้าบัญชีเราอีกสิบ Gram เป็นค่าฟรีนะครับ เข้าใจกันแล้วนะครับ ทีนี้ต่อไปเป็นมาดูระดับผู้ใช้นะครับ มันก็จะขึ้นให้เราเป็นกราฟ ให้เราแบบนี้นะครับ คือขึ้นระดับหนึ่งระดับปุ๊บ มันจะมีค่าขึ้นระดับให้เรานะครับ สิบ Gram หรือห้า Gram ละสิบ Gram นะครับ เป็นค่าขึ้นระดับ นะครับ ให้ท่าน copy link วางใต้คลิป YouTube ของชาวต่างชาติแล้วเขาสมัครเข้ามาท่านก็จะได้ห้า Gram นะครับ โอเคนะครับ พอเข้าใจนะ เนี่ยพอครบเลเวลเนี่ยมันจะได้สอง Gram เนี่ยฮะ พอขึ้นเลเวลนี่ก็ได้สอง Gram นะครับ เล่นทุกวันแล้วก็ได้เพิ่มเข้าไป กดลงเข้าไปนี่คือของฟรีนะครับ ต่อไปก็เป็น referral ก็คือลิงก์ลิงก์แนะนำนะครับเนี่ย ท่านสามารถ copy ลิงก์เลือก คัดลอกตรงนี้ครับ ไปแชร์เลยครับ ตามใต้คลิป YouTube ต่างๆนะครับ ถ้าท่านมีช่อง YouTube หรือท่านแชร์ไป Twitter ครับ แชร์ไปเลยฮะ นี่คือคือเอ่อท่านที่เขาสมัครกับผมมาแล้วครับ บางท่านก็ไม่สมัครแค่มาลองดูเชิงแล้วก็ไม่ได้เล่นนะครับ สำหรับท่านที่ได้ขึ้นสีเขียวนี่คือเขาขึ้นระดับแล้ว อย่างท่านนี้นะครับเนี่ยขึ้นเป็นระดับเลเวลสิบเอ็ดแล้วนะฮะ คือเขาเล่นระดับสี่ระดับเจ็ดเลเวลเจ็ดครับ มันเป็นของฟรี ถ้าท่านโชคดีกดเข้ามา ได้พัน Gram นะครับพัน Gram ถ้าท่านไม่ขึ้นเลเวลสองท่านถอนเงินไม่ได้นะครับ ข้อกำหนดของเว็บนี้คือท่านต้องอยู่ที่เวลสองแบบเนี้ย เวลสองแบบเนี้ยครับ ท่านกดลุ้นได้พัน Gram มาหกหมื่นกว่าบาท ท่านสามารถถอนได้เลย นะครับ แต่ถ้า ท่านอยู่เลเวลหนึ่ง อ่าเลเวลหนึ่งแบบนี้ครับเลเวลหนึ่งแบบเนี้ย ท่านกดลุ้นได้มาพัน Gram เนี่ยท่านไม่สามารถถอนได้นะครับท่านต้อง เล่นกับมันจนให้ครบเลเวลเป็นเลเวลสองนะครับ ท่านถึงจะถอนได้นะครับผมอธิบายให้เข้าใจนะ นี่ฮะนี่คือท่านที่สมัครเข้ามา ก็ขอบคุณนะครับที่สมัครเข้ามาแล้วเล่นกันเข้ามานะครับ มันของฟรีนะครับ มันมีวิดีโอการถอนให้เราดู แทบจะวันเว้นวันนะครับสำหรับคนที่ก็ถอนแล้วก็ทำคลิปออกมานะครับ ล็อกเอาท์ตัวนี้ก็ไม่ต้องพูดถึงกันละ แล้วก็ support dashboard นะครับ ดูอีกทีหนึ่ง มันก็มีประมาณนี้ครับเนี่ย ถ้าท่านใดสนใจก็ ใต้คลิปนะครับนะครับตอนนี้ราคามันอยู่ที่ตรงนี้ สองจุดสี่ นะครับราคามันขึ้นลงๆนะครับ วันก่อน มันลงมาเหลือ ศูนย์จุดศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง เลยครับ เราก็ยังไม่ถอนมันพอราคามันขึ้นเราแค่ถอนนะครับ ตอนนี้ของผมมีห้าร้อย หนึ่ง Gram นะครับมันยังไม่พอถอน ผมต้อง เล่นไปครับ อีกสิบ สิบกรัมสิบกรัมก็ประมาณสิบสองวันนะครับสิบสองวันก็สิบกรัม นี่ผมเล่นมาร่วมสองเดือนแล้วนะครับเนี่ย สองเดือนสองเดือนกว่านะครับ ของฟรีเล่นไปเรื่อยๆครับ เก็บสะสมไป นี่ครับแต่ที่ผมลุ้นได้มา ก็ขึ้นมาแบบนี้ ท่านที่ก็สมัครเข้ามานะครับเนี่ย โอเคครับก็มีแต่เพียงเท่านี้นะครับ ก็ ท่านใดที่ยังไม่ได้สมัครเล่นก็ลิงก์ใต้คลิปนะครับเดี๋ยวผมก็ มันมีลิงก์ใต้คลิปอยู่แล้วท่าน สามารถเล่นกันได้นะครับ ก็มีเพียงแค่นี้ครับสวัสดีครับรักษาดูแลสุขภาพกันด้วยครับสวัสดีครับ